สำหรับเคสนี้นะคะเป็นเคสงานเสริมจมูกงานเหลา สาม ดี Nose บริเวณสันดั้งนะคะ ต่ำแล้วก็ปลายไม่ตั้งนะคะ ปลายยังไม่มีมุมนะคะ ปลายไม่สวย หลังทำเสร็จทันที หน้าของเราจะดูเฉี่ยวดูคมนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ บริเวณสันหลังทำสูงขึ้นและปลายที่ตั้งมุมได้องศา slope ปลายพุ่ง คุณหมอเหลาซิลิโคนออกแบบตามพื้นฐานตามปัญหาของแต่ละบุคคล ครบสามวันแกะออกล้างหน้าได้ตามปกติ แผลอยู่ที่รูจมูกทางด้านขวารูเดียว สอบถามคนไข้นิดนึงว่าเจ็บมากน้อยขนาดไหน คนไข้เจ็บไหมจ๊ะ
ไม่เจ็บ
เนาะไม่เจ็บเนาะอ่ะเรารู้จักไอดอลลี่ได้อย่างไรคะถึงแบบได้เลือกที่จะมาเสริมจมูกที่นี่เอ่ย
เคยพาพี่มาฉีดผิวที่นี่แล้วก็ชอบที่นี่
อ่าเคยพาพี่มาฉีดผิวแล้วก็ชอบที่นี่นะคะ